สวัสดีครับอยู่กับช่องอีสาน ชาแนลนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวคิวบานะครับวันนี้ พามาเลาะใส่เบ็ดนะครับ ตามห้วยนะครับนี่
หมายเดิมครับ
ตามห้วยไม้เดิมนะครับ ที่ถือปลาคอใส่โล่ไปนะครับ
แต่ว่าเขา เลาะมาข้างหน้าเนาะ
แต่วันนี้เฮาง่ายนะครับเฮาเยอะไปทางหน้านะครับบัดนี้ ที่แรกเฮาใส่ทางหลังนะครับเฮายามมาขึ้นมาเทิงๆเรื่อยๆนะครับเฮียก็เป็นเขียดโม่คือเก่าครับ
นี่ครับเหมือนเดิมครับ
นะครับเขียดโม่ที่เหลือจากเมื่อคืนนะครับนี่
ก็หาเก็บไปเรื่อยครับ
แม่นครับ
นี่ผมก็สิลงไว้นะครับ
เขาออกมายามมาอย่างเขาก็สิเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สิตัดต่อหลายช่วงนะครับ เพราะว่า พื้นที่จำกัดครับพื้นที่จำกัดตอนนี้ นะครับ
มันกระทัดรัดครับ
แม่นครับเพราะว่าคลิปมัน หลายแนวหลายอย่างนะครับ
ของเบ้าอาจก็มีช่องเห็ดรถน้ำเนาะครับผม ช่องเยี่ยงก่อบาท
แม่นครับแต่จะมีช่องเฮ็ดรถนะครับช่องส่วนตัวของผมอีกหนึ่งนะครับ
รถซิ่งครับ
เฮ็ดอะไรรถเฮ็ดหยังนะครับซ่อมรถต่างๆนะครับ
เป็นรถแต่งครับ
เป็นซองต่างอัดวาซาบินะครับ เพื่ออยากเข้าไปสอดส่องอยากเข้าไปกดติดตามนะครับ นี่ อันนี้จะตัดเป็นช่วงเป็นช่วงให้ไปเบิ้งนะครับ เวลาเราใส่ไป พอส่วนมากคนก็บ่อยากลุ้นตอนใส่ดอกนะครับ อยากลุ้นตอนยาม นี่บาคิวลงไปใส่นะครับก็ไต่ข้างคือเก่านะครับ
นี่ครับก็เงี้ยวก็ก็เป็นเบสิกเลยครับผม
นี่
นี่ครับ
นี่ครับก็ไปไต่ข้าง
ประมาณนี้ครับ ผมก็สิเคลียร์ยาวจังน้อยนะครับก็เท่าติดปากนะ
ถ้าหน้าน้ำไหลพี่น้อง
ช่องให้มันจักน้อยนะครับ แต่สิบ่ค่อยตื่นไปเลยนะครับ
รถนี่หยังคือแล่น
เพราะว่าปลามัน ต้องหา นะครับปลาหาต้องหาหมอง ที่เราใส่เบ็ดพอนะครับ ไม่ได้เสียนั่นเลย เราใส่ไว้
หม้องนี้ปลาสิบ่ค่อยหายเอียงปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่นิ่งโดนแล้วนะครับ น้ำมันนิ่งมันบ่ไหลแล้วน้ำมันเริ่มใสแล้วนะครับมันบ่ขุ่นมันบ่เป็นสีตมสีดินแดงคือเก่า นะครับส่วนช่วงสีดินแดงนี่
ไปครับไปข้างหน้าตัว
นั่นดีนะครับไปฮะพยายามไปทางหน้าต่อเลยครับนี่
เบ็ดของเฮามื้อนี้ก็ ตามเดิมครับ ยี่สิบสามสิบหลังครับ ประมาณสามสิบหลังเนี่ยนะครับ
น่าสิบ่ถึงนะครับเพราะเขียดน่าสิบ่ฮอด
แม่นครับ
เขียดน่าสิเบิดก่อนเขียดน่าได้ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ให้ยับยางหาใส่นะครับนี่
ลองใส่ดูครับ
หาทางหาซองลงนะครับหมอนโอ้หมอนเพิ่นใส่ตรง
นี่มันยาวไปเลย
หมอนเพิ่นใส่ตรงนะครับ
นี่ครับนี่ใส่ลงตรงนี้ ซองเขาสงสัยเขาใส่ป้อมนะครับมีคนมาลงป้อมเพื่อน อาจจะเป็นซองเขาลงป้อมครับ
นี่ครับไม้ลำห้วยจะเป็นจั่งซี้แหละครับ <coughs> นี่ นี่น้ำมันเริ่มใสแล้วสนามแดงๆนี่ปลาสิกินดีครับปลาสิหาวอยู่ นะครับ นี่ปลาคิวสิลงไปใส่นะครับ
ปล่อยพลังครับ อึ้งครับอึ้ง อึ้งตัวโคตรใหญ่ครับ บ่อัดสิปล่อยอึ้งครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นหยังครับแต่ว่าบ่อัดปึ้งปล่อยอึ้งประจำครับ
นี่ครับว่าคิดลงมาใส่แล้วนะครับ เราเขาจีย่างไปทางข้างหน้าครับว่าบรรยากาศมันนี้สิบ่ค่อยดีปานใดครับ เราย่างไปหา
เดี๋ยวครับ บ่อัดปล่อยอึ้งแล้วครับ
บรรยากาศน้ำหวยนะครับนี่ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงสี่ห้าโมงแลง
เดี๋ยวสิรอไส้นะครับสิรอไส้
ไปครับเดี๋ยวนี้เขาก็ถ่ายมาประมาณสามนาทีสี่นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเขาสิ รอใส่ผมอยู่รอใส่ซอยบาคิวนะครับ
เดี๋ยวไปตอนยามกันเลยครับผม
แม่นครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งตอนยามนะครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ กะตาเต็บตามเดิมนะครับเขายามสองเวลานะครับยามขึ้นกับยามเช้านะครับแต่ว่ายามขึ้นอาจสิบ่ค่อยสว่างแน่นะครับอาจสิยามเบิ่งยากจักหน่อยนะครับใน กล่องห้องอาจจะเบิ่งยากความมันบ่ค่อยแจ้งนะครับ ไปครับผม ครับอันนี้ก็ยามแลงแล้วนะครับนี่เขาถือแนวดักเขียมานำพร้อมแล้วครับ พอดีว่ายามมาแล้วนะครับยามไล่มาสองสามหลังแล้วบ่ถึกนะครับ
นี่เสียงครับ
อันนี้เดี๋ยวเบื้องหลังหนาครับนี่ครับมองห้องไม้ไปเศร้าเบื้องหลังนี่ดูบ่าวคิว มันนี่ใส่ไปใส่ครับ
ใช่ไหมนี่ครับ
เฮียอยู่ปะครับ
อ๋อเฮียอยู่ครับ
อันนี้เฮียอยู่อยู่เนาะ
โอ้เสียงปลาแห้งนะครับ
อืม ผมก็ไล่คุบเขียดไปน้ำนะครับเพราะว่าเขียดห้องบ่เหลือแล้วนะครับ นี่
เขาก็สีไม้ไว้ทีเนาะครับยานมันหลงนะครับ
นี่ครับเห็นบ่เห็นบ่หญ้าหญ้าที่เราหักไว้นะครับอันนี้หญ้าซึ่งผมหักไว้เด้อครับนี่
นะครับ
นี่ครับเป็นหญ้าเห็นปะหักไว้เป็นหวายนะครับ วันนี้เป็นไงบ่คิว
โอ้มีอาการครับมีอาการ
โอ้ โอ้มัน
ขั้นติงครับขั้นติง
มันนี้ขั้นติงนะครับเดี๋ยวผมจะยางลงไปน้ำบาวคิวเนาะ บาวคิวว่างเนาะคุบเขียดไว้ก่อนได้
ครับผมชอบนะขุบเขียดแล้วเนาะ อุ้ยอุ้ย บังครับบังครับโอ้ติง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 
อืม โอ้
โอ้โอ้บางนี้นะครับบางนี้เลย
มีบักงี้ครับบักงี้
อืดอืดอืด บังครับบัง
เปิด
ครับ โอ้ออกอาการครับออกอาการ
เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเริ่มจะรุดครับนี่
โอ้
โอ้เดี๋ยวถามเบิ้งเดี๋ยวถามเบิ้งเรื่องครับ
โอ้เขาตาครับ บ่มีหลุดครับบ่มีหลุด
อืม
ไปครับไปครับโอ้ย
เอาอย่างไรไหม
โอ้มันครับมันมันมัน
อืม
อาด
เนี่ยเขียดทำงานครับอือเอาอีกแล้ว
เงี้ยเขียดทำงานครับพลังเงี้ยเขียดครับโอ
อืม้
ดูครับ
ปัดตัวปัดนี่ก็มือนั่นอีก
นี่ก็มูนั่นนี่ครับนี่ครับ
ปัดวางลงพื้นดูบาคิววางลงพื้นดู
โอ้ โอ
ปัดเปิด้ไงครับเดี๋ยวแขนบาคิวดู
โอ้ครับโอ้
ปัด แขนบาคิวว่าไงแล้วไงก็อีกนะครับ
มันครับมันมันมัน
เดี๋ยวบาคิวจะปลดใส่ไปอีกเนาะ
นะครับผมจะปลดใส่เกียร์ไป
ปัดมัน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  มันอยู่นะครับนี่โอ้
โอ้ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์
บ่ได้เอาถุงมาอีก
เอาเขียดเขียดว่า เขียดของผมมีแล้วนะครับ เราต้องถอดถอดตัวนี้ด้วยแล้วมันนะ
เดี๋ยวบาคิวใส่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวย้อนเห็น
อันนี้เดี๋ยวให้บาคิวใส่เขียดไว้ก่อนนะครับพอดีมันจกเขียดยานะครับเดี๋ยวเราสิไปถามบาคิวใส่เขียดเสร็จเดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อนะครับ ครับผมก็สำหรับยามรอบ คืนนี้นะครับ นี่ก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ โอ้เป็นไงนะครับนี่ไปครับผมเดี๋ยวสิมายามยามมื้อเช้าต่อนะครับว่าเราสิมาอีกบ่นะครับยามมื้อเช้า ไปครับ
ถือว่าพ่อได้กินครับ
แม่นครับเดี๋ยวขอไปหาเขียดเพิ่มก่อนครับผม
ปกติไม้นี่สิมีแต่ปลาไงนะครับ
ไปครับ แม่นครับไม้นี่
ปลาน้อยที่แทบสิบ่มีเนาะครับมีแต่ใส่นี่ครับแต่ว่าหายากจักหน่อยครับ
มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับ
มันหายากจักหน่อยนะครับ
ไปครับผม ครับอีสาน ชาแนลนะครับวันนี้ก็มายามเบ็ดรอบเช้านะครับนี่ บาคิวระยามมาแล้วบาคิวแจกเตือนครับว่าเอ้ยลืมท้ายลืมท้าย ลืมท้ายคลิปลืมท้ายคลิปนะครับนี่
ที่หลังแล้วนะครับผม
ยามมาสี่หลังแล้วนะครับน้ำขาหวยนะครับนี่ ยามไปยามทั้งหนาต่อนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับแต้มนั้นได้ไปแปดเก้าโลนะครับเอาแปดเก้าขีดนะครับเกือบโลนะครับ นี่เมื่อคืนที่เขาได้ไปแล้วขังอยู่บ้านนะครับ
มีนี่บ้างครับ เก็บไป
อันนี้ว่ามีนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ
นี้บ่มีครับ บ่ต้อง
บาคิวใส่ใส่แน่นอนนี่เนาะ
อันนี้มีอาการครับ
อันนี้มีอาการครับ
โอ้ ตายครับ
ขั้นโกง
โอ้
โอ้ตายครับเขาเป็นแวนอยู่
โอ้ตัวนี้อยู่ครับตัวนี้อยู่
ของยาตายน้ำนะครับ
โอ้ ตายครับโอ้ โอ้
โอ้นี่ โอโตมินอยู่ครับขาวจุยผุยเลยนี่
<laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้
โอ้กินเข้าไปข้างในเลยแต่ว่าออกได้อยู่ครับ
ปวดไปกันเลยจ้ะใส่หนาล้นยังบ
อ่ะ
ตรยตรย
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ
นะครับเอาไปนี้ก่อนนะครับ
เอาไว้นี่ก่อน
วันไหนมีคนมาเอาดอก
ครับผม
ไปครับเดี๋ยวยามหลังต่อไป เดี๋ยวยามไปนั่งอยู่นะครับ ยามมาสองหลังนะครับนี่ ยามมีสองหลังบริไทยนะครับมาหอดหลังนี่เบ็ดผมบ่เห็นขั้นเลยนะครับเดี๋ยวบาคิวลงไปเบิ้งให้
ผมลงไปเบิ่งให้นะจะเอาไว้นี่
เดี๋ยวบาคิวลงไปเบิ้งให้นะครับ
โอ้
นี่
คันโกงครับคันโกง ลงไปในน้ำเลยผมรู้อยู่นี่โตปะ
นะครับ เดี๋ยวมาเห็น ขั้นลงไปนะครับนี่
มีอาการอยู่แต่ว่า
ของลงไปในน้ำ
โอ้หลุดครับโอ้
โอ้
ตายครับ อ่ะ
มี
บ่เป็นหยังครับแล้วครับเบิ้ง โอ้
มีมันก็ดินคักเถอะ
ดินคักครับ
อีเยสเป็ด เสียกจนแปะห้าง
เปียกจนนั่นเลยครับผม อ่ะเอายังครับ
ไปครับมันเป็นยัง นี่
นี่แหละกูบอกแล้ว
งั้นเราต่อไปต้อง ยำท้องรอบด้วยนี่
นี่แหละผมบอกว่าต้องยามสองรอบ
มันอาจจะวนมาจากใช้เขียดยามอีกรอบนึงเนาะ
งั้นก็ที่กูบอกอะไรมันมันต้องยามสองรอบปกติมัน
ผิดพลาดทางเทคนิคครับผิดพลาดทางเทคนิคไปครับไปกันต่อ
นั่น
คันนี้มีอาการครับมีอาการ คันโกงครับคันโกง
ยัง คงยังแต่ว่าเงียบ
คันโกงอยู่ ในบาคิวลงนะครับ
ไม่รู้ว่าสิ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ปะ
มีตัววะ โอ้มีครับ
โอ้หลุดนะครับ อันนี้ก็หลุด อืม นี่ครับโอ้สองหลังเนี่ยกันแต่กระดุดไป
กินลากเนาะครับต่อกับบอกคิวคือเก่าครับ
อืม
นะครับ
นะครับเดี๋ยวไปทางหน้าต่อครับไป ถอนนะครับเพียเห็นบ่ไพ่มาแล้วครับไพ่มาแล้วไพ่มาแล้วกำลังเข่าหยานะครับเดี๋ยวบาคิวกำลังไหลมา นี่นี่ไพ่มาแล้วไพ่มาแล้ว ยังมาเร็วเฮียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
เร็วเฮียง พวกเราครับไพ่ไพ่เห็นปะ หยาไปแล้วไปแล้ว มึงมึงต้องไปแห้งไปซาซาไปซาซา ไปซาคือยังลอยน้ำไปดิไหม นี่สิอยูซื้อนี่แหละเนี่ยสิอยูซื้อนี่อยู่เนี่ยสิอยูซื้อมุ่งหยานี่มึงหยาลงกลางเลยเห็นมันเข่าขางไหม เห็นมันเข่าขางเห็นมันเข่าขาง ครับนี่ก็เป็นผลงานของเซานีนะครับนี่
เปียกเบิดครับ
ก็ได้แค่แก้มเดียวนะครับนี่บาวคิวเปียกไปเลยครับโอ้ผ่านนะครับบ่หมานบ่ได้เลยครับน้ำมันบ่ทันนะครับ
โอ้ พลาดครับพลาดตั้งแต่ที่แรกเลยครับมาไหลมันลงน้ำลึก
เมียนครับนี่พ่อไหลมาหอดตาน้ำเด็กบ่เห็นเลยครับ
ผมผมเลย
ปลา
เดี๋ยวมันสิกลับมาพันครับ
ปลาคอนะครับสีรุ่นจำปืดใหญ่เลยล่ะผมบอกเลยว่าใหญ่ตัวเนี่ยผมเห็นทางสะบัดขึ้นแต่แรกผมก็บ่บ่คิดว่ามันมันติดเบ็ดแล้วเบ็ดมันถอนผมคิดว่ามันกัดอีหยังต่างนะครับมันบ่แม่นนะครับ
เราจะกลับ
สะบัดหางกัดขึ้นนะครับมันสิเบ็ดออกมันบัดบ่ออกนะครับ
สรุปเบ็ด ติดเบ็ดผมครับ <laughs> ขนาดปักบักแน่นครับ
อ่าปักเบ็ดบอกเนี่ยถอนเบ็ดได้นะครับนี่ก็เช้านี้ก็ได้แค่แต้มเดียวนะครับ
ยังยัง ก็ถือว่าพอได้กินครับ
นี่ครับผม
นี่ครับ
อืมโอ้ผ่านเลย
ก็ตายแล้วนะครับ ได้ถือตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ
งานครับผม
ขันเขายามรอบสองอีกบ่เนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีรุ่นอีกนิดนึงนะครับ
ไปครับ
มีโอกาสได้รุ่นเนาะเป็นว่าบาท
แมนครับโอ้ยตัวใหญ่นะครับอ้าผ่านเลย
เสียดายนะครับ
นำประท่านนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ของมือนี้เขาก็
ไปครับ
ฝากผลงานไว้น้ำได้นะครับผม
วันนี้ก็ฝากผลงานไว้เท่านี้ครับผมครับผลงานเมื่อคืนนะครับคลิปหน้าสิเป็นอีหยังก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้อีสานชาแนลบาคิวบาร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ